ทำลิปออยล์จากเชอร์รี่สีจะเป็นยังไงลองดูซิ
ดูแลตัวเองในงบ หนึ่งล้านบาทวันนี้ขอนำเสนอตอนทำลิปออยล์ขับผิวด้วยเชอรี่ เราเคยทำไปแล้วรอบนึงแล้วไม่รอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยมีคนที่มาคอมเมนต์นะคะ เหมือนเขาเป็น อาร์ ดี ใช่ไหม เขาบอกว่าเราอ่ะต้มน้อยเกินไปต้องให้มันแบบนานกว่านี้ วันนี้ก็เลยอัปเกรดเลยคือจะใช้เชอรี่ทำสีลิปออยล์เพราะว่าเชอรี่น้องเขาอะมีสีที่แบบอมม่วง feel cool tone อะ you know
อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะคะก็จะมีอ้าว เดี๋ยวก่อนเรียบร้อยแป๊บหนึ่งโอเคเพื่อนๆจะได้เห็นโทนสีเลยละกันว่าสีเชอร์รี่มันจะเป็นโทนสีนี้อะกล้องซูมเข้ามาคือน้องเขาจะเป็นโทนสีนี้มันจะเป็นแบบชมพูอมม่วงที่เหมาะกับสาว cool tone ไง feel เหมือนกับ blush ดำอะ blush ดำลาการ์ดอะเราใส่เชอร์รี่มาแล้วนะคะ
และเราทำลิปอะไร ลิป oil เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ oil เข้าไป วันนี้ oil ที่ใช้จะเป็น
น้ำมันมะพร้าว
ทำครัวเธอทำขนมอีกแล้ว
แล้วเราก็จะใส่